4 ล้านครับ4 ล้านครับผมตีที่2.5 ล้านครับไม่แบ่งปันนะครับวันนี้
เอาราคา
อย่าต่อนะครับอย่าต่อนะครับ ถ้าชุดนี้จบผ่านเราไปต่อถ้าอันนี้ไม่จบเอ็มกินน้ำเสร็จเอ็มก็น่าจะต้องกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวรถติด ยังไม่จบยังไม่จบ
ครับเฮียเดี๋ยวขอดูเลยฮะ โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาพระไปส่งเฮียนพพรไม่ใช่เพียงแค่ผมไปเช่าเฮียนะฮะเฮียเขามีมาเช่าผมในไลฟ์สดด้วยเฮียบอกเอ็มมาหาเฮียแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเฮียจะเลี้ยงข้าวเอ็มผมก็บอกได้ครับก็เดี๋ยวจะให้ติดตามแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะไปเช่าเอ้ยไม่ใช่ผมจะเอาพระไปให้เฮียและผมจะไปตามพระอะไรกลับจากเฮียด้วยเพราะเฮียเขาบอกเขามีทีเด็ดเฮียเขาบอกผมว่าเอ็ม วันนี้เฮียเลี้ยงข้าว เอ็มเอาทีมงานมาให้หมดเลยแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใครไปบ้างเดี๋ยวผมถามคุณเม้งก่อนแล้วกัน คุณเม้งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเม้งวันนี้
อ้าว
ไปหาเฮียนพพรไหม
ไปครับ
ไปนะโอเคโอ้โหถ่ายเห็นทุกอย่างหมดเลยนี่คือเบื้องหลังนะครับตอนนี้คุณเม้งกินเลยเนี่ย
โอ้โหผมกินไก่เลยครับกำลังจะจกไก่เลยครับ
จบเลยฮะน้องบิวไปไหม
ไปครับ
ไปไหม ไปนะโอเคฮะน้องพีไปไหม
ไปครับ
แหมไม่ไปได้ไงแต่งตัวซะหล่อเลยเหมือนเดิมนะฮะผมไปหาเฮียนพพรเนี่ยเฮียบอกเอ็มอย่าลืมนะเอาตังค์มาเยอะๆผมก็ เอาตังค์มาเยอะๆจะเอาไปเท่าไหร่ล่ะ ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะด้วยผมก็เลยเตรียมเงินมาจำนวนหนึ่งในถุงนี้มีประมาณ5 ล้านนะฮะแล้วก็จะมีในนี้อีกถุงนี้เพิ่งไปเบิกมาประมาณล้านหนึ่งนะครับก็ทั้งหมดเนี่ย6 ล้านนะฮะผมไม่รู้ว่าจะไปเช่าอะไรเฮียบอกเอ็มเอาตังค์มามีเซอร์ไพรส์ถ้าวันนี้นะฮะเฮียหลอกให้ผมเตรียมเงินไปเกอร์นะฮะวันนี้โกรธเฮียจริงๆด้วยนะครับวันนี้จะได้อะไรนะครับฝาก FC ติดตามกันเลย เดี๋ยวไปทั้งทีมงานนี่แหละนะฮะอ่ะเราไปกันเลยไม่ไปเหรอ ตอนนี้นะครับผมมาถึงร้านอาหารแล้วที่นัดกับเฮียนพพรไว้นะครับโอ้โหร้านสวยมากเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะต้องเดินไปดูว่าผมจะทักทายใครได้บ้าง พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ผมมาหาเฮียนพพรใช่ครับพอดีนัดเฮียไว้
อ๋อครับผม
ครับก็เลยไม่แน่ใจว่า ผมต้องไปตรงไหนฮะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปนะครับครับผม
ครับก่อนอื่นพี่ตัวขอนิดนึงร้านเนี่ยชื่อร้านอะไรฮะ
อ๋อร้านนี้ชื่อร้าน Le Vipa ครับ อยู่วิภาวดี 60 เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส ถ้าเป็นคอนเซปต์ก็เรียกว่า Le Vipa Wine and Dine มาดินเนอร์ในปราสาทนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ โอ้ยบรรยากาศดีมากครับเข้ามานี่คนละอารมณ์กับข้างนอกเลยฮะเหมือนอยู่ฝรั่งเศสจริงๆเลยฮะไปดูข้างในกันครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับเฮีย
อ๋อสวัสดีครับพี่เอ็ม
ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
โอ้ยเฮียละ ตอนนี้ผมเจอเฮียนพพรแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเอาพระมาให้เฮียด้วยนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยมา
ครับ
เยี่ยมชมร้านนะฮะก่อนอื่นที่เราไปนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ครับ
ต้องขออนุญาตพี่เอ็มตั้งนิดนึงนะฮะขอขอบคุณ
ครับผม
FC ทุกท่านในคลิปที่ผ่านมานะครับกระแสตอบรับดีเกินคาดมากๆเลยนะครับ
คือคนดูเฮียเยอะมากเลยฮะแล้วก็
ครับ
ในคอมเมนต์ก็ชมเฮียบอกเฮียเป็นต้องบอกเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยต้องขอบคุณเฮียด้วยครับขอบคุณมากครับ
น้องเอ็ม
โอ้ครับวันนี้
วาจาช่างหวานสนอหูยิ่งนักนะฮะ
ผมหนักมือมากเลยวันนี้เนี่ยเอาเงินมาให้เฮีย
น่ารักมากเลยครับ
วันนี้เฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ครับ
บอกว่าจะมีพระมาแบ่งให้ FC
ครับ
เอ็มเตรียมเงินมาเลยเดี๋ยวเฮียหยิบมาให้
ครับ
วันนี้ผมก็เลยจัดมาให้เฮียเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำพระที่เฮียเขาประมูลนะฮะวันก่อนมาให้เฮียต้องขอบคุณเฮียมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คือผมเช่าเฮียนะฮะเฮียก็เมตตากลับมาเช่าผมอีกก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับ ครับ วันนี้นะได้มาคุยกันในครั้งที่สอง
ครับผม
ที่ออกคลิปกันนะฮะคิดว่า เป็นเรื่องที่จะต้องไม่เหมือนเดิมในคลิปนี้นะฮะ FC ก็คอยติดตามว่าวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ
เฮียมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งนำพระมาให้เซียนพระใหญ่ชมนะฮะ
ครับผม ครับ
เก็บแบบชาวบ้านเลยนะฮะอย่าต่อนะครับอย่าต่อนะครับ เอ็มลองดูนะครับ อันนี้อยู่ในคลิปแรกอยู่แล้วพระองค์นี้นะฮะ
อ๋อ อันนี้เป็นล้อแม็กเนื้อทองคำของหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งอันนี้มีตลับเพชรด้วยนะฮะก็เคยเห็นในวันแรกที่มาเช่าเฮียนะครับเฮียหยิบให้ดูแต่วันแรกเนี่ยไม่ได้เช่าไปนะฮะเพราะเฮียบอกว่ายังไม่อยากปล่อยหมดเอาเท่าที่ได้ไปก่อนนะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณเฮียมากครับ
โอ้โหขอบคุณ
อันนี้คือแบ่งให้ผมนะ
อย่าเพิ่งขอบคุณฮะดูราคาก่อนฮะนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นพระชัยสายฟ้านะฮะไปค้นเจอมาดีพร้อมตลับเพชร
ครับผม อ๋อองค์นี้เป็นพระชัยสายฟ้านะครับเป็นเนื้อทองคำนะฮะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีโค้ด2ตัวตรงก้นเดี๋ยวต้องลองแกะดูอีกทีนึงแต่องค์นี้ยังไม่เห็นเพิ่งเห็นวันนี้นะฮะ
ครับจบราคาทีละอย่างดีไหมน้อง
จบเอาแบบเอาราคา
ไม่แบ่งปันนะครับวันนี้ ครับ
นี้เฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ผ
เอาพิเศษใช่ไหมเฮีย
มอยากได้เงินน่ะอยากได้เงินน่ะอยากจะขอ ความเมตตาจากเอ็มในการเช่าพักนี้ FC คงไม่ว่านะครับ
โอเคครับก็แม็กทองคำนะฮะตลับเพชรนะครับอันนี้เฮียตีราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
650,000 650,000
650,000นะครับ อัน
อย่าต่อนะครับอย่าสวนนะครับ
นี้เฮียปล่อยอันนี้ปล่อย650,000เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนซึ่งบอกเลยว่าถ้าวันนี้ไม่ได้เช่าเฮียหรือว่าผมต่อเฮียนะผมอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทานอาหารดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องค่อยๆคุยกับเฮียอาจจะวางไว้ก่อน
ครับอันนี้ดูเลยฮะดูก่อน
องค์นี้ อันนี้เป็นพระชัยนะทองคำซึ่งผมยังไม่ได้แกะดูเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อน ผมแกะดูนะฮะองค์นี้จะเป็นโค้ด2ตัวนะครับเป็นพระชัยวัฒน์สายฟ้านะครับ ก็ทองคำเนี่ยค่อนข้างหายากเลยนะฮะรุ่นนี้องค์นี้เฮียเก็บมากี่ปีแล้วครับ
คืออย่างน้อยคือ10 ปีขึ้นทั้งหมดนะฮะแต่จะเป็น12 15 ปีไม่ใช่เพราะค่อยๆเก็บมาแต่ตอนนี้ที่เก็บมา20 ปีเนี่ย ไปอยู่กับเอ็มหมดแล้วครับ
โอ้ครับ ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่กับ FC เกือบหมดแล้วเหมือนกัน เพราะเฮียก็ให้ผมมาผมก็ไปแบ่งกับ FC ทีนึงเดี๋ยวต้องถามราคาเฮียว่าเฮียตีราคาไงฮะ
ที่จริงอ่ะใจอยากจะฟันเอ็มสักครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ได้ไหมครับ
เฮียเดี๋ยวอย่างนี้ครับคือ เฮียต้องเมตตาผมเพราะตอนนี้ผมกำลังสร้างตัวครับเฮียองค์เนี้ย650,000เมื่อกี้คุยกับเฮียละผมอาจจะไม่ได้ต่อเฮียนะฮะ แต่องค์เนี้ยยังไม่ได้คุยราคากับเฮียเดี๋ยวฝากดูว่าเฮียจะเมตตาเท่าไหร่
เอาเฉพาะองค์พระเนี่ย
ครับเฮีย
300,000ไหวไหม
พระเขาเล่นกันองค์ละ200,000บวกลบเฮียไปไม่ไหวเฮียขอ250,000ได้ไหมฮะ
ไม่รู้ตลับนะ
พระไปเปลือยเหรอเฮีย
คุยแค่คุยพระเปล่าๆไง
พระเปล่าๆคืออย่างนี้ถ้าพระเปล่าๆเนี่ยในตลาดมีการเช่าหากันองค์นึงเนี่ย200,000บวกลบ
ครับ
แต่ถ้ามีตลับเนี่ยก็อยู่ถ้า200,000กว่าเนี่ยมีโอกาสเช่าเฮียได้เผื่อเฮียจะแบ่งให้ผมเราต้องให้เฮียเมตตา
โอ้โห ได้องค์แรกเนี่ยหวานอร่อยเลยฮะแต่องค์สองนี่ ขมติดคอเลยนะฮะ
คือองค์เนี้ยอย่างเฮียแจ้งมา650,000เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่อเฮียนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเราพอจะปล่อยได้นะครับเพราะเฮียก็จะมีมุมมีช่องว่างให้ผมอยู่แล้วคือเวลาผมเช่าพระเฮียนพพรเนี่ย ข้อดีคือว่าราคากลางมีแล้วเฮียก็มีการให้ผมเนี่ยไปทำต่อได้ด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะก็อยากจะให้เฮียเนี่ยช่วยดูให้ด้วยครับ
น้องเอ็ม
ครับผม
รวมตลับ300,000ได้ไหมครับ300,000ได้ไหมครับ
ครับผม
ถ้าชุดนี้จบผ่านเราไปต่อถ้าอันนี้ไม่จบเอ็มกินน้ำเสร็จเอ็มก็น่าจะต้องกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวรถติด ถ้าชุดนี้จบผ่านเราไปต่อถ้าอันนี้ไม่จบเอ็มกินน้ำเสร็จเอ็มก็น่าจะต้องกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวรถติด
ขอกินก่อนเลยครับกลัวไม่ได้กิน
ลินให้ด้วยฮะ
ชุดนี้ถ้าเฮียบอกว่าจบได้เนี่ยเฮียจะให้ผมไปต่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจบให้เฮียก่อนนะครับเฮียจะได้นำพระให้ผมดูเพิ่มเติมเฮียครับชุดนี้จบให้เฮีย
โอ้โหขอบคุณน้องเอ็มมากเลยฮะ
950,000ใช่ไหมฮะเฮีย
อ๋อถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณฮะ
ครับอันนี้จบแล้วนะฮะผมต้องจ่ายเงินก่อนหรือว่าต้องดูอีกชุดหนึ่งก่อน
ไม่เป็นไรที่หลัง
ที่ครับเฮีย
นะฮะ พระอยู่กับผมเนี่ย องค์พระเนี่ยผมไม่เคยได้จับเลยนะฮะผมเรียกพลาสติกกันน้ำ แล้วทุกองค์เกือบ 100% เนี่ยจะเป็นตลับเพชรหมดแต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปไฮไลท์กล่องนี้คือไฮไลท์นะครับแต่ขอกล่องนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู3องค์นี้นะครับแต่จะพูดทีละองค์นะฮะ
ครับ ครับ
น้องเอ็มรู้จักไหมครับ
รุ่นนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะครับของหลวงปู่ทิม
จับ
คือต้องบอกว่าเหรียญเนี่ย นะครับเฮียก็มีการส่งมาถามว่าเอ็มสนใจไหมผมก็อยากดูตัวจริงนะฮะผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพราะจริงๆเฮียแนะนำว่าเอ็มลองดูขยับพระดูลองเล่นดูว่าวันนี้เนี่ยเราชำนาญพระสายหลวงปู่โต๊ะเราอาจจะขยับเพิ่มไปได้เพื่อเราจะได้มีช่องทางมากขึ้นก็เฮียก็แนะนำมาผมก็เลยศึกษาเพิ่มเติมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญนั่งพานนะครับเนื้อเงินนะฮะจำนวนการสร้างเนี่ยประมาณ20องค์แล้วผมลองหาข้อมูลในตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับพระหลายๆรุ่นในรุ่นใหม่ที่เขาสร้างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานชนะมาร
ชนะมารครับ
เหรียญหลวงพ่อรวยรวยพันล้านนะฮะแล้วก็จะมีพวกนั่งพานของหลวงพ่อเกษม
ครับ
นั่งพานหลวงพ่อทองที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณในปัจจุบันนะฮะพระสร้างน้อยจะไม่มีหมุนเวียนนะฮะซึ่งส่วนเรื่องราคาเนี่ยอยู่ที่ความพอใจนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูว่าวันนี้เฮียจะพอใจเท่าไหร่นะครับ
FC ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมเก็บมา ต้องมี15 ปีเป็น1ใน20เหรียญที่มีในพื้นพิภพนี้
ครับ
นะฮะการันตีได้โดยเฉพาะเหรียญนี้ ถ้าไปแล้วก็คงไปรับราคาอยู่ที่ความพอใจ4 ล้านครับ4 ล้านครับ
ครับเฮียเดี๋ยวผมขออนุญาต
ลองดูครับ
ส่องก่อนนะฮะ โอ้แล้ววันนี้มาผมตอบไม่ได้นะ
ครับ
ตอบคำเดียวปุ๊บผมได้กลับบ้านแน่ อันนี้เฮียตี4
ครับ
ล้านโอเคครับ
ครับ ขออนุญาตโชว์ให้อีกรูปเหรียญหนึ่งนะครับ
เหรียญนี้เป็นเสมา8รอบครับของหลวงปู่ทิมนะฮะรุ่นนี้สร้างปี2518นะฮะจะเป็นเหรียญลงยานะครับลงยาฟ้าซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากเงินนะฮะแต่สีที่นิยมก็คือสีฟ้านะครับและจำนวนการสร้างน้อยราวๆเนี่ยประมาณ30องค์ก็ถือว่าน้อยเลยหมุนเวียนในตลาดไม่ค่อยมี
อันนี้น้องเอ็มครับ FC ครับผมตีที่2.5 ล้านครับ
อันนี้4 ล้านอันนี้2 ล้าน 5นะครับ
ครับ
วันนี้ที่คุยกับ เฮียนพรเบื้องต้นไว้นะครับ2องค์นี้เป็น6 ล้าน
ครับ
5ส่วนตรงนี้950,000นะฮะ
ครับจำแม่นมาก
รวมกันก็จะเป็น6,950,000 บาทในวันนี้ถูกไหมครับเฮีย
ไม่ถูกครับ
ครับ
อันนี้6 ล้าน 5น้องเอ็มครับ
อ๋อ โทษครับ
น้องเอ็มครับเป็นคนน่ารักมากเลยครับผมชมมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วครับน้องเอ็มเป็นคนน่ารักนะ
โทษทีครับผมคิดผิดฮะเป็น 7,450,000 บาทเฮียบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอดูชุดนี้นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างครับผม
ครับ
ครับเฮียเดี๋ยวขอดูเลยฮะ โห เฮีย
ทานข้าวก่อนดีกว่า
อ๋อเฮียให้ผมทานข้าวก่อน
ใช่ฮะทานข้าวเนี่ยมันเป็นคอร์สนะฮะคอร์สนึงก็มี9อย่าง10อย่างนะฮะอันนี้เป็นคอร์สที่สูงสุดของร้าน
ครับ
นะฮะ
ครับ
อาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเป็นอาหารที่เลิศรสมาก ให้เอ็มกินคนเดียว FC ก็จะโกรธอีกนะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่เคยลืม FC ทุกครั้งที่คุยกันนะฮะ
ครับ
ถ้าผมจะขออนุญาตให้ FC สัก10ท่านเนี่ยมาทานอาหารร่วมกับผมเนี่ยน้องเอ็มจะรังเกียจไหม
แล้วงี้เราต้องมีเกมให้ FC ไหมครับ
พิมพ์หลังจบคลิปดีกว่า
ร้านนี้ชื่ออะไรนะฮะแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เหตุผลนะครับอยากมาทานกับเฮียนพรกับผมเนี่ยเพราะอะไรนะฮะก็ใส่มารวมๆกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว ผมกับเฮียเนี่ยจะช่วยกันดูนะฮะเพราะว่าเวลาคอมเมนต์มาก็จะเห็นกันหมดนะครับโอเคฮะ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญ CEO ของบริษัทเราแล้วก็เป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยของร้านเนี่ยมา สักนิดเดียว FC ฟังนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันแหลมนะครับเป็น CEO ของบริษัท แล้วก็เป็นของผู้ดูแลที่ร้านนี้นะครับ สำหรับ FC ของคุณเอ็มนะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษ เพียงแจ้งว่ามาจากทางคุณเอ็มนะครับ เซตเมนู Chef's Table 5 หัว ฟรีทันที 1 ที่ไปเลยนะครับผม แต่ต้องย้ำนะครับว่าต้องมาจากทาง FC ของคุณเอ็มเท่านั้น เมนูซึ่งเป็น Chef's Table ของวันนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 9 คอร์สนะครับ เริ่มจากหอยนางรมฝรั่งเศส หอยนางรมเจราโดนะครับ ต่อด้วย Spanish Caesar ตัวซุปเป็นซุปเห็ดครับผม ซุปเห็ดป่า ต่อด้วยกุ้งสเปน กุ้งแกมปัสนะครับพาสต้าทรัฟเฟิลแอปเพเดรบุสซึ่งคือไก่ฝรั่งเศสนะครับ จาน main มีให้เลือก 2 อย่างก็คือเนื้ออิวาเตะวากิว แล้วก็ปลา black cod ย่างในแชมเปญ ของหวานวันนี้จะเป็นมาการองจากฝรั่งเศสครับผม ครบ 9 เมนู
การแบ่งปันหรือให้เช่าเนี่ยในวันนี้พอแค่นี้นะฮะแต่ว่าที่จะพูดกันต่อไปเนี่ยผม ไม่ได้ที่จะให้เอ็มเช่าหรือแบ่งปันนะฮะ
โอ้อันนี้เป็น หยดน้ำหลวงปู่ทิมนะฮะเป็นเนื้อทองคำนะครับ โอ้โหมี3องค์เลยนะฮะทองคำ เงิน องค์นี้เป็นเนื้อ
นวะฮะ
นวะอ๋อ
ทองแดงไม่ได้เอามาเพราะทองแดงมีเยอะก็เลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์อะไรนะ
ครับก็เหรียญหยดน้ำนะครับเอาตรงๆเลยนะฮะเฮียไม่ได้ปล่อยผมเฮียไม่ได้บอกผมตอนแรกนะฮะ
เหรียญทองคำในใช้คำว่าในพื้นพิภพหรือปัตตภีนี้มี2เหรียญ1เหรียญอยู่กับผมนะฮะซึ่งเหรียญนี้อยู่ในหนังสือ ของหลวงปู่ทิมทุกเล่มเลยไม่ว่าเล่มสีฟ้าสีเขียวหรือเล่มหลากสีที่ออกมาทุกครั้งส่วนเนื้อเงินนะฮะ เช่นเดียวกันฮะเท่ากับด้ามพานเงินก็คือมี20เหรียญนะฮะ
อืม
1เหรียญอยู่กับผมแล้วนะฮะ สวยงามและผิวเดิมๆเลยนะฮะอันนี้แจ้ง FC ดูส่วนเหรียญนี้ก็พิเศษนิดนึงเป็นเนื้อนวะนะฮะดู2 FC ดูนะฮะ นวะนี่มี9เหรียญ เงินนี้ว่าแน่นวะนี่หายากกว่านะฮะมี9เหรียญนะฮะ ใน9เหรียญเนี่ยอยู่กับผมมัน1เหรียญนะฮะทั้งหมดจะมี4เหรียญนะฮะแต่ทองแดงผมไม่ได้เอามาเพราะว่ามันเต็มกล่องเดี๋ยวจะพระจะเป็นรอย
เฮียครับแล้วอย่างนี้พระเนี่ยเขาสร้างน้อยขนาดนี้ราคาเท่ากับเจริญพรล่างไหมเฮียที่เป็นทองคำ
เจริญพรล่างเนี่ยเป็นพระหมุนเวียน
ครับ
มีประมาณ16เหรียญนะฮะผมว่าในอนาคตทั้ง5ปี10ปีนะอาจจะทะลุ40ล้าน เจริญพรนะฮะแต่องค์เนี้ย เนื่องจากพระสร้างแค่2องค์
ครับ
ผมคิดว่า ความหมุนเวียน
อ๋อมี2 องค์เหรอเฮีย
ใช่ทองคำนะฮะมี2องค์เองหมุนเวียนก็เลยมีน้อยมาก
โอ้ ครับ
และองค์ผมเนี่ยใช้ลงหนังสือทุกเล่ม
เพราะว่าอีกองค์นึงหาไม่เจอแล้วไม่อยู่
ไม่รู้อยู่ไหนไม่ทราบฮะ
40 กว่าล้านถึงไหมเฮีย
เราใช้ราคาใกล้เคียง
ทั้งชุด
ที่เขาซื้อขายกัน
อ๋อ
แค่เหรียญเดียวเหรียญนั้น
เหรียญเดียวอ๋อทองคำ
ผมก็ตั้งราคาไม่ถูกอันนี้แบ่งปัน
เอาถ้าสมมติมีคนสนใจเนี่ยเฮีย40 ล้านเฮียปล่อยไหมสามารถคุยได้
คุยได้อะคุยผ่านน้องเอ็มก็ได้ไม่ต้องคุยกับผมนะครับเพราะว่าผมจะเมตตาน้องเอ็มตลอดเลยฮะ
อ๋อ ชุดนี้เฮียเขาไม่ได้ปล่อยผมนะฮะซึ่งเฮียบอกว่าเอามาให้ดูทักทายกันมาดู
น้องเอ็ม ยังไม่จบยังไม่จบ
ครับ โอ้ยยังมีที่เด็ดอีกเหรอ
ใช่
โอ้ยเอาออกจากคอเลย
FC ครับ นะฮะ
อันนี้เป็นพระกริ่ง ชินบัญชรนะฮะผิวเผินเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย อาจจะเป็นเหมือนกิ่งชินบัญชรทั่วไปนะฮะแต่ถ้าหงายก้นขึ้นมาดูนะฮะเป็นก้นเงินครับ คือก้นเงินเนี่ยเขาสร้างน้อยนะครับ195 องค์
95องค์
องค์เนี่ยหมายเลข99นะครับซึ่งเป็นเลขมงคลนะฮะคือพระเนี่ยไม่ว่าจะเล่นพระแท้แล้วเขายังเล่นเลขกันด้วยถ้าเป็นเลขมงคลเนี่ยยิ่งแพงเข้าอีกนะฮะองค์นี้ถ้าแบ่งได้สักประมาณกี่ล้านครับพี่
การพูดราคาออกไปเนี่ยมันดูไม่ดีเดี๋ยวจะหาผมไปพูดอะไรแล้วเพ้อเจ้อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการโพสต์เนี่ยก้นทองแดง 2-4 ตัวประมาณ5 ล้านบาทผมก็มาเป็นบรรทัดฐานในการที่จะ ตั้งราคา
เป็นราคาที่เฮียอ้างอิงมาแล้วกันว่าอันนั้นเลข2 4 ตัวเนี่ยยังราคาเท่านั้นแต่องค์นี้เป็นเลข9
ใช่ฮะ
2 ตัวซึ่งเป็นก้นเงินด้วย
ครับ
มูลค่าอาจจะมากกว่านั้นเอาเป็นว่าถ้าสนใจนะฮะติดต่อมาแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมมาเช่าเฮียเอาเองครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมจ่ายเงินเฮียชุดนี้นะครับ อ่ะผมทวนนะฮะเหรียญนั่งพานเนื้อเงินของหลวงปู่ทิมนะฮะเฮียปล่อย4 ล้านนะครับองค์นี้นะฮะเฮียไม่ให้ต่อนะครับเหรียญเสมา8รอบลงยาฟ้านะฮะ2.5 ล้านนะครับเฮียก็ไม่ให้ต่อนะฮะแม็กทองคำนะฮะตลับเพชร650,000เฮียก็ไม่ให้ต่อนะครับอันนี้เป็นพระชัยสายฟ้านะครับ2โค้ดองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะฮะตลับเพชรใบหนึ่ง300,000
ทุกเหรียญเลยครับ
บาทเฮียก็ไม่ให้ต่อนะฮะ
ครับ
สรุปเลยไม่ได้ต่อทักองค์นะครับแต่ผมจ่ายตังค์เฮียก่อนเพราะเดี๋ยวจะลืมนะฮะอ่ะโอเคครับเฮียอันนี้นี่นะครับคือ
ครับ ครับ
ถอนมาเนี่ยแบงค์500เนี่ย400,000 แล้วก็แบงค์พันเนี่ยประมาณ600,000ครับนี่
ครับ ครับ
ถุงนี้นะครับผมเอามา5 ล้านนะฮะก็
โอเค น้อง
นับให้เฮียหมดแล้ว
โอเค
นะครับ เดี๋ยวเฮีย
เป๊ะเลย
ครับ
นะฮะ
อันนี้5 ล้านอันนี้ 6 ล้านเดี๋ยวผมโอนเพิ่มให้เฮียอีก1
ครับ ครับ
ล้านกับ
ครับ
450,000
โอเคไว้นี่นะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้มาเช่าพระกับเฮียนพพรนะ4 องค์นะครับก็ได้เสียกันไป7,450,000 บาทนะครับต้องขอบคุณเฮียนพพรมากๆนะครับ
น้องขอบคุณมากครับน้องเอ็ม
ก็สำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับแล้วก็เฮียนพพรลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โห วันนี้ มาเช่าพระ เรียบร้อยเลยนะ โดนเฮียทุบเละเลย ราคาก็ไม่ได้ ตอนแรกว่าจะต่อเฮียด้วย ถ้าผมต่อปุ๊บนะเฮียให้ผมกลับบ้านแน่นอน แต่ยังโชคดีนะวันนี้ได้กินอาหารฟรี สไตล์ฝรั่งเศสก็ถือว่าอาหารอร่อย ก็ให้อภัยเฮียเขาไปนะครับแต่ครั้งหน้าเนี่ยผมไม่ยอมแน่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะฮะเดี๋ยวผมอาจจะได้ปะทะเฮียหนึ่งรอบโอเคฝากติดตามด้วยฮะผมกลับบ้านก่อน